ปลาส้มอบ เบ้ย ใส่ผักพร้อม มาพี่น้อง ปลาต้ม ปลาต้ม กินคำน้อยๆ กันเนาะ นี่กระเทียม กระเทียม ตามด้วยปลา โอ้ ปลาส้ม พูน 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 โอ้ย ฮ้อน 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 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันมีไข่ บ่แม่นไข่ ก็จะเอาข้าวยัดใส่ในท้องมันไว้นี่ แบบนี้เลย ใส่บักพริกบ่ บักพริกตอนหนึ่ง เบ้ย พู้นน่ะ ดู ถั่วงอก อวบอวบ กับพริกเผ็ด บัดเดี๋ยวแบบนี้ เผ็ดกับพริก ก้างมันเสร็จแล้วบัดนี้ เอาจะคำอีกคำ โอ้ เผ็ด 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 แต่กะแซ่บพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวบัดนี้ เอานี้ใส่ก่อน ถั่วงอก ถั่วงอก เดี๋ยว พันปลาส้ม เดี๋ยวขอแกะก้างดีๆ ก่อน เมื่อกี้ถืกก้าง โอ้ บ่ไหว บ่ไหว ถืกก้างมันนะ พันปลาส้มก็เฮ็ดได้ไว้ข่อยนี่ก็ได้ มาเด้อพี่น้อง กินปลาส้มกัน บ่ใส่ข้าวเด้อ ย้านอิ่มเร็ว ลดหุ่นเพิ่นว่า ลดหุ่น เด้ ใส่ปลาอีกกัน เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีข้าวนำนี่เด้ เด้ ข้าวอยู่ในท้องปลา แซ่บหล่ะ แซ่บเสยคือว่า นะ คำใหญ่โพดบ่นี่ เอามา อื้อหือ แซ่บ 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 แซ่บอีหลี ซักตะกร้างหลายหั้นเนาะ พู้นน่ะ ตอนปลาส้มเนี่ย เอาก้างออกก่อนเด้อ เขาเอิ้นปลาหยัง ปลาตะเพียนบ่ ก้างหลายคัก เอาออกละ แซ่บอีหลี บ่พันละ บ่ทันใจ มีหยังก็เก็บใส่ เก็บใส่ตั๊ว แซ่บๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง มันน่ะ จะเบิ่งปลาส้มบ้านข่อย พันอีกจักคำกัน จักคำ จักคำ นี่ ผักสลัดแซ่บๆ โอ้ย มันคำใหญ่โพด เอาคำน้อยๆ แล้วกันเนาะ ใส่ปลา ใส่ปลา อันนี้มันมีข้าวพร้อมเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดดีๆ เอาข้าวยัดท้องมันว่าซั่น ได้กินข้าวนำพอดี โอ้ บักพริกตอนใหญ่บัดนี้ ข้อยสิกล้ากินบ่ เมื่อกี้ข้อยเผ็ดเผ็ด กระเทียมไปละ บักพริกบัดนี้ ผักใส่ก่อนบัดนี้ ถั่วงอก แก้เผ็ดเพิ่นว่า <laughs> หุ่นคำใหญ่ๆ มา มาพี่น้อง